สวัสดีค่ะมันอยู่กับช่อง diffy family วันนี้จะพาอุ้งอิงไปเล่นสไลเดอร์กัน
ไหนอุ้งอิงอ่ะไหน
อยู่นี่ไง
โอ้นี่ชื่ออุ้งอิงเหรอ
ใช่
มันคือตัวอะไรเนี่ย
อุ้งอิงอ้วนไง
อุ้งอิงอ้วนมันคือหมาหรือหมี
หมี
มันเป็นหมูแล้วมันอ้วน
มันไม่ได้เป็นหมู
อ่ะไหนดูมีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้สไลเดอร์ก็ไม่มีพื้นที่เก็บเลยเนาะที่บ้านกันเนาะ
ใช่
เอาอุ้งอิงไปก่อน นั่งลงพร้อมกันแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ่านั่งลง
มันนั่งได้ มันไม่เหมือนหมู
โอ้โหไหนดูแล้วต้องทับอุ้งอิงขนาดนั้นเลยเชียว โอ้เอาอุ้งอิงมั่งตาอุ้งอิงมั่ง ว้ายหัวทิ่มลงไปเลย
เอาอุ้งอิงกับ แล้วก็อุ้งอิงเล่นอีกรอบ
โดย
ไปตามหนูมั่ง บ๊ายบาย